ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ มันจะมีเกมอะไรเหมาะไปกว่า Roblox ล่ะ แล้ว Roblox เฉยๆมันก็น่าเบื่อใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นผมมี map หนึ่งมาแนะนำนะครับผม map นี้นะครับ ชื่อ map ว่าอะไรวะ map นี้นั้นมีชื่อว่า Destruction Simulator นั่นเองเหมาะกับการที่เราจะมาระบายอารมณ์ในช่วงโควิดอันเครียดแบบนี้ก็คือเกมที่เราจะต้องมาทำลายล้างทุกอย่างนั่นเองว้าวแล้วก็เอาบล็อกมาขายนะครับผมแล้วก็ซื้อของนะครับนี่ซื้ออาวุธใหม่เพื่อที่จะทำลายบล็อกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเกมแห่งการทำลายล้างนะครับผม <laughs> นะผมซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนจะต้องชอบแนวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามันคือการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล1อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมเข้าได้แค่แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือการทำลายล้างรถ แล้วผมก็จะทำลายรถพวกนี้นะครับผมเพื่อเอาบล็อกไปขายนั่นเองนะครับผม อันนี้มีเศษซากอารยธรรมอยู่แต่ว่าเราขอเลือกรถหน่อยแล้วกันนะ รถสีแดงนี่น่าสนใจดีนะครับผมเราเลือกมาเป็น อันนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วผมก็จะทำการยิงวู้ฮู้ level up มาครับผมมันนะครับมีการ reload แป๊บนึงนะครับ ก็คือยิงอันนึงมันจะได้เล็กน้อยนะฮะ เอ้ยกระเด็นไปทีนึงเราก็จะมีระเบิดมือด้วยนะครับ ตอนแรกที่มันจะให้มา โอ้ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ปุ้มเรียบร้อยเฮ้ยกระเป๋าเต็มนะครับ ก็คือเราเก็บบล็อกได้25นะครับผม เราสามารถอัปเกรดกระเป๋าได้นะฮะ นี่ก็คือใส่ได้อีกนะครับผมกระเป๋าใหญ่ขึ้นนะครับใช้เงิน 30 นะครับผมแต่ว่าเราต้องเอาบล็อกไปขายก่อนนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยเว้ยมีตัวเลขตรงนี้บอกด้วยนะครับว่าเรามีบล็อกเท่าไหร่นะครับเพิ่งสังเกตนะ ขายไปเลยได้ 50 นะครับผมบล็อกหนึ่งได้ 2 นะครับ โอ้ my god ฉะนั้นนะครับผมจะทำการฟาร์มบล็อก ฟาร์มรัวๆแล้วก็อัปเกรดของกันนะฮะ ลุย ทุกคนครับดูเหมือนว่าเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับคือ map มันจะ generate ตัวเองใหม่นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้ก็รถทุกคันกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะครับผมวู้เป็นรถไอ้นี่เองนะครับผมเป็นรถสปอร์ต2ประตูนะครับรถซิ่งรถซิ่งเราจะมาทำลายรถ กันให้หมดเลยว้าว ระเบิดไปให้หมด ไปเลยว้าว นี่แน่ ตู้มกระเป๋าเต็มเลเวล 4 แล้วนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการไปขายของกันดีกว่านะฮะ sell นี่เราสามารถกด sell เพื่อ warp มาขายของได้แบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดกระเป๋าสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปซื้อของนะ ของชิ้นต่อไปที่เราซื้อได้คือราคา 40 โอ้เหมือนว่าจะซื้อได้เลยนะ โอเคเราอัปเกรดไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะเก็บได้75บล็อกโอเคเลยนะครับผมแล้วก็อู้ bomb ก็สามารถซื้อได้อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราสามารถซื้อไดนาไมต์ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะซื้อเป็นปืนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Basic Launcher นะครับ อันนี้เป็น Starter Launcher เราจะอัปเกรดเป็น Basic Launcher ตริงแล้วก็ระเบิดเราก็จะอัปเกรดเป็นไดนาไมต์ตอนนี้ตามหมดตูดแล้วนะครับผมได้เวลาไปทำลายของตอนนี้เลเวล5เราจะเข้า โซนนี้ได้นะครับมันคือโซนอะไรไม่รู้นะครับรถบรรทุกเหรอแต่ช่างมันเราไปโซนรถแข่งก่อนนะฮะ โอเคมาตอนนี้เราจะทำการทดลองไดนาไมต์ก่อนนะฮะ มาโอเคลุยเลยนะครับผมไดนาไมต์ระเบิดรถคันสีฟ้านี่แม่งเลยนี่แน่ บึ้มโอ้โหบึ้มที23อัน โคตรจัด จัดไปบรึ้มได้มา16นะครับผม มาเปลี่ยนเป็นปืนนี้บ้าง คือตอนนี้นะครับ map นี้นะฮะไม่ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหนนะครับเราแค่หมุนกล้องไปอย่างนี้แล้วเราจะคลิกไปตรงไหนมันก็ยิงไปตรงนั้นนั่นเองแบบนี้นี่เองยิงที กระชูดไปเลยโอ้โหรถกระเด็น <laughs> แรงขนาดนี้ ยิงทีนี่รถสีชมพูพังทลายนะครับผมไปขายของแป๊บนึงนะฮะตอนนี้เรามี150เราก็สามารถเข้าโซนใหม่ได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นโซนเขตก่อสร้างนะครับผมเป็นรถแบบว่ารถบรรทุกคนโคเราก็จะยิงมัน แบบ เอามันบึ้มไปเลย <laughs> ยิงไม่โดนนะฮะอันนี้เป็น ก่อสร้างเป็นปูนก่อสร้างยิงมันรถไถคูโบต้ารถไถคูโบต้าอุ้ยนี่ลอยรถเคนลอยรถเคนลอยทุกคน รถเคนกระนำมันกำลัง generate ไอ้นี่ใหม่นะฮะ มันกำลัง generate ที่ใหม่นะครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าครบกำหนดเวลาหรือไม่ก็มันพังหมดทุกอย่างแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะเกมมันก็ generate ได้เองนะครับตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ซื้อของดีกว่า ไปอัปเกรด backpack สักหน่อย backpack นี่นะครับ รัด bag นะครับใส่ได้250นะครับแล้วก็ปืนเราจะ ซื้อเป็น spy shooter นะครับปืนแบบว่าสายสืบเป็น shotgun เนาะ แบบยิงออกหลายรูอุ้ยน่าสนใจอะไรตั้งระหมดแล้วนะครับผมมาครับผม spy shot วิ่งเข้าโซนขายของ นี่ spy shotgun ตอนนี้เราเข้าได้แค่โซนนี้นะครับเลเวล5แล้วก็โซนเลเวลต่อไปคือเลเวลเท่าไหร่วะเลเวล10ปะน่าใช่นะครับเลเวล10ก็ไปตรงเหมืองตรงนั้นนะฮะ buy 50 Robux ก็ได้เหมือนกันนะครับ15โอเค แล้วโซนฝั่งนั้นนะฮึบอันนี้เราไหลไปได้นะครับปริ้งเดี๋ยวขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะมันมีรูบิกมีอะไรด้วยนะครับอันนี้น่าจะเลเวลเยอะอยู่นะ ก็จะเข้าได้ไรบายเฮ้ยอันนี้เลเวล3ก็เข้าได้แล้วนี่นะ rank 3ตอนนี้เราเลเวล6 rank 2เข้าได้ไหมอ่ะทำไมเข้าไม่ได้อ่ะทุกคน rank คืออะไรอ่ะ rank 1 ไป rank 2อ๋อนี่ไงเลเวล55 require ก็คือเราต้องเลเวล55 ก่อนถึงจะกลายเป็น rank 2ได้อ๋อแบบนี้นี่เองนะฮะ ก็คือเราต้องบึ้มไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวล55 ตอนนี้เราเลเวล6นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า map นี้นะใครที่ชอบการทำลายล้างนี่เหมาะหมิงเหมาะหมิงมากๆเลยนะครับผมยิ่งช่วงโควิดแบบนี้ เรามาเล่นพวกนี้ก็คือบอกว่าคลายเครียดได้นะฮะมาเลยเดี๋ยวเราทดสอบปืนใหม่ก่อน ปืน spy 3รูของเราแล้วยิงวู้ฮู้โอ้โห ยิงทีออกแบบรูเริ่มอ่ะ บึ้มโอ้โหไอที่แบบว่า บรรทุกของก็คือกระเด็นอ่ะเพราะว่าเฮ้ยอันนี้แบบขนปูนขนไม้ยิงดิอ้าว โอ้นึกว่าไม่ทะลุนึกว่าไม่ระเบิดโอเคทะลุเป็นรูเลยครับขาดครึ่ง เอ้ยมันดีเลย์นิดนึงครับทุกคนมันเหมือนฝังเข้าไปแล้วก็ค่อยระเบิดอะไรประมาณนี้ มาครับผม ระเบิด เวลากดเลข2มันชอบเป็นปุ่มพิมพ์อ่ะผมไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงนะ ทิ้งไปบอมครับผมดูสิจะระเบิดได้ขนาดไหน โอ้โหทีละ80จัดจ้าน ลองเบิดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน มายิงยิงนี่ยิงนี่คือแบบใช้2อย่างพร้อมกันฮึบ แล้วก็ยิง เอ้ยช่วยกันยิงช่วยกันยิงเต็มเร็วมากตอนนี้นะครับผม ไปเลยฮะ ผมเลเวล15แล้วผมลองเปลี่ยนปืนผมว่าครั้งนี้ผมจะเป็นการอัปเกรดครั้งสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวผมจะมา เล่นต่อไป part ที่2แล้วกันนะครับผมต่อไปผมจะอัปเกรดไปปืน flamethrower นะครับผมจริงๆผมเก็บอีกรอบนึงผมก็สามารถซื้อปืนนี้ได้แล้วแต่ว่าผมจะรีวิวให้ครบทุกปืนเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นปืนไฟนะ reload ทีละ1วินะครับก็คือเป็นปืนน่าจะเป็นปืนยิงค้างนะผมขอลอง test ดูก่อนนะครับกับ map ใหม่เลยแล้วกันนะฮะทางนี้แหละ นี่ไงฝั่งนี้นะครับผมเป็นบ้านคนนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็พังผุพังแล้วแหละแต่ว่า ก็ยิงได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะไหนลอง test สิ อู้ยิงแบบนี้อ๋อมันเน้นยิงเร็วมัน1วิเห็นปะมันเน้นยิงเร็วแต่คืออันก่อนอ่ะมันยิงได้3ทีติดนะครับแต่ว่า reload ประมาณ4วิหรือ3วินี่แหละ ซึ่งก็มีค่าประมาณใกล้ๆกันแหละนะครับผมแต่ว่าผมว่าอันที่แล้วสะดวกกว่านะ แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องมานั่งคลิกเมาส์รัวๆนะ ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะสังเกตว่าถ้าผมยิงตรงมุมๆอย่างเงี้ยมันจะระเบิดได้เยอะกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมดู นี่เห็นป่ะมันได้80เลยเห็นป่ะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองยิงพวกตู้คอนเทนเนอร์นี่ที่มันอยู่ติดๆกันมันจะได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่าระเบิดมันค่อนข้างรุนแรงกว่าปืนเก่านะครับ เนี่ยว่ามันได้87เนี่ย ถ้าพื้นที่ระเบิดมันกว้างพอมันจะได้เยอะครับผม เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้รถมันก็ค่อนข้างกลวงๆนะครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าแบบว่ายิงแบบไหนมันก็ได้พอๆกันแหละ นะ เพราะว่าเขาสร้างข้างในกลวงอ่ะมันทำให้แบบว่าพื้นที่ระเบิดมันไม่มีผลนะฮะ ถ้าสร้างเป็นมุมฉากอ่ะมันจะได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูเลย เนี่ยแถวๆเนี้ยผมว่าได้เยอะนะครับ เนี่ยยิงเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยว่าได้92นะครับ แสดงว่าสันนิษฐานของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะชัวร์นะครับ เนี่ยถ้ายิงพื้นผิวอย่างเงี้ย ยิงพื้นผิวอย่างงี้ไปเลยนะ68นะครับผมเพราะว่ามันโดนระเบิดแค่ด้านนอกตรงนี้แต่ว่าถ้าผมยิงมุมอย่างเงี้ย ดูนี่เน่77เห็นว่ามันพื้นที่มันระเบิดกว้างกว่านะครับประมาณนั้นนะครับผมเห็นว่ายิงแค่ตรงนี้มันได้น้อยนะครับเนี่ย นะครับผมตอนนี้ผมเลเวล16เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ map Destruction Simulator นะครับผมไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปดูมากๆเลยนะครับผมยังไงก็อยากให้ลองมาเล่นกันคลายเครียดนะครับผมในช่วงโควิดที่มันแบบว่ามีปัญหารุมเร้านะครับเรียนมาเครียดเรามาทำลายข้าวของดูคือเราไม่ต้องไปทำลายของจริงเรามาทำลายในเกมนะครับระเบิดทุกสิ่งอย่างที่มาขวางหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมวันนี้ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย